สายมูต้องรู้ ปล่อยปลาอย่างไรให้ได้บุญเต็มร้อย ผู้ใจบุญที่นิยมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเสริมดวงชะตา สร้างบุญเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต หากรู้เท่าไม่ถึงการ ปล่อยปลาผิดสายพันธุ์ ไม่ถูกแหล่งที่อยู่ อาจทำบาปโดยไม่รู้ตัว หากอยากทำบุญให้ถูกวิธีเชิญทางนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พบโชค ติสสะวังโส เจ้าอาวาสวัดห้วยปลากั้ง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานฝ่ายฆราวาส เพื่อพัฒนาและดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาจังหวัดพะเยา ท่านผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมทำบุญปล่อยปลา ได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือผ่านเลขที่บัญชีธนาคารกรุงไทย หมายเลข ห้าหนึ่งสอง สามหนึ่งสอง สามแปดแปดหนึ่ง ชื่อบัญชีกองทุนพัฒนานักเรียน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยมีกำหนดการจัดกิจกรรมปล่อยปลา ณ ลานข่วงวัฒนธรรม กวานพะเยา ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมเป็นผู้ให้ สร้างบุญ สร้างกุศล ปล่อยปลาปีมังกรทองด้วยกันค่ะ